สวัสดีครับ วันนี้จะพามาดูบังลมนะครับ เป็นบังลมความสูงสามระดับนะครับ จะเป็นชิวโพลิเมอร์เกรด พี ซี นะครับ ความหนาอยู่ที่ สี่มิลลิเมตรนะครับ งานค่อนข้างจะหนาเลยนะครับ ตัวนี้จะเป็นทรง Sport Cafe racer นะครับ งานจะมีตั้งแต่ความสูง สี่สิบห้าเซนติเมตรนะครับ ห้าสิบเซนติเมตรแล้วก็สูงสุดอยู่ที่ ห้าสิบห้าเซนติเมตรนะครับ ตัวที่เอามารีวิววันนี้จะเป็นความสูง ห้าสิบห้าเซนติเมตรนะครับ จะเป็นตัวสูงสุดเลยนะครับ จะมาพร้อมกับตัวขาจับสแตนเลสเกรดสามศูนย์สี่นะครับ แข็งแรงทนทานไม่เป็นสนิมนะครับ สามารถเอาไปใส่มอเตอร์ไซค์ได้หลายรุ่นหลายยี่ห้อนะครับ สนใจสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้พอแค่นี้ก่อนนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ